กลับมาในช่วงนี้ครับเราจะมาพูดถึงประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับก็คือเมื่อเช้ามืดของวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมาที่ผมบอกไปครับก็คือที่คู่ขนานลอยฟ้ารับแจ้งอุบัติเหตุมีผู้เสียชีวิตบนทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีขาออกมุ่งหน้าตลิ่งชันแขวงอรุณอมรินทร์เขตบางกอกน้อย โดยหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือนายสราวุธคงสวัสดิ์ครับอาชีพเนี่ยเป็นดาวร้ายในคณะลิเก เอกชัยราชันที่ได้จอดให้ความช่วยเหลือรถกระบะที่จอดเสียอยู่ระหว่างนั้นครับได้มีรถกระบะสีขาวพุ่งชนท้ายกระบะที่จอดเสียอยู่เป็นเหตุให้นายสราวุธเนี่ยร่วงลงไปด้านล่างแล้วก็เสียชีวิตคือผมเองเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้อ่านข่าวยังไม่ได้ทราบข่าวแต่ไปเห็นใน Facebook ของน้องชายเราคนนึงครับก็คือสจ๊วตราชันนี่แหละพูดถึงน้องก็เลยไปตามดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกลายเป็นว่าอ้าวเป็นน้องของครอบครัวของเรานี่เองครับผมก็เลยได้พูดคุยกับสจ๊วตเมื่อช่วงหัวค่ำว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเป็นยังไงแสดงความเสียใจผ่านไปถึงน้องด้วยแล้วปรากฏว่าน้องก็บอกว่าหลังจากได้นำศพของน้องเอ็กซ์เนี่ยไปประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นครับก็เลยอยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังแต่ทีนี้ขอขอนิดนึงนะครับการนำมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยเราให้เกียรติผู้เสียชีวิตแล้วก็ให้เกียรติครอบครัวคนตายในฐานะที่น้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าน้องเป็นผมใช้คำนึงเลยล่ะเหมือนกับข่าวเลยล่ะว่าเป็นฮีโร่ที่มีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนร่วมทางแต่กลายเป็นว่าโชคร้ายครับประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตยังไงเรามาพูดคุยกับเรียกว่าหนึ่งในครอบครัวของน้องเขาละกันครับ สวัสดีครับสจ๊วต
สวัสดีครับ
ได้ยินเสียงพี่ตั้นชัดนะ
ชัดครับผมพี่ตั้นได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ
ชัดเจนครับสจ๊วตต้องบอกนะพี่ขออนุญาตแสดงความเสียใจอีกหนหนึ่งนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับผม ครับผม
นะแล้วก็ตอนนี้คือเท่ากับว่าเราเพิ่งเออพี่เห็นเมื่อตอนหัวค่ำเราไลฟ์ผ่าน Facebook ว่าในพิธีทางศาสนาเนี่ยก็มีการเรียกว่าร้องเพลงให้น้องฟัง
ครับ
ทำอะไรต่างๆนะคือตอนนี้เราคือเสร็จพิธีพิธีศพเรียบร้อยก็กลับมาบ้านแล้วนะ
ครับผม
เออพี่รบกวนเวลาสักนิดนึงละกัน
ได้ครับ
นะอีกครั้งหนึ่งละกันพี่ขอพูดนิดนึงก็คือเรื่องที่จะเกิดขึ้นเนี่ยที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยเราจะอยู่บนพื้นฐานของการให้เกียรติผู้เสียชีวิตแล้วก็ให้เกียรติสจ๊วตให้เกียรติครอบครัวของน้องแล้วก็ครอบครัวเอกชัยราชันในการพูดถึงน้องในครั้งนี้นะ
ครับ ครับ ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรื่องประเด็นต่างๆเกี่ยวกับเรื่องข่าวอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดกันตอนหลังละกันเรามาพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยครับเกิดขึ้นที่วัด
ได้ครับ ครับ
เออก็คือ
ครับผม
ถ้าหลายๆคนอ่านข่าวก็จะรู้ว่าที่วัดไหน
ครับผม
ที่จังหวัดนนทบุรีนะเหตุเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สจวต
เมาครับผม
เออสจวตให้ชื่อเรื่องว่ายังห่วงก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยน้องเอ็กเขายังห่วงอะไรครับสจวต
เขาห่วงลูกเขาครับ
อ๋อโอ้แล้วเรื่องมันเป็นยังไงอ่ะ
ครับ ก็ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าเรื่องก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ฟังอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา คือ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะเรื่องข่าวก็ออกทุกช่องนะครับก็ เอ่อตอนที่สวดเนี่ย เอาเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนเลยดีกว่าครับ
ครับ
ก็คืออย่างนี้พี่ต้านก็คือระหว่างที่ผมกำลังต้อนรับแขกอยู่ก็ เมื่อคืนเนี่ยโอ้โหมามาแขกมากันมากอ่ะ น่าจะเกือบพันคนนะครับ
อืม
มาฟังสวด นะครับก็มีทั้ง ลูกชายของท่านผู้ว่ากทม แล้วก็ทีมงานตำรวจอารักขาที่ว่า เสียชีวิตพร้อมกับน้องชายผม
ครับ
แล้วก็นักร้องศิลปินลูกทุ่งที่มาสายพ่อบุญธรรมผมครับพ่อน้องเอกนะครับ
อืม
คือกำลัง สวดสวดอยู่พอสวดสวด พระสวดจบเนี่ยครับ ก็คือจะมีกลุ่มลิเกนะครับที่เป็นคนที่รักใคร่และเอกรักมากเนี่ยมาจากจังหวัดลพบุรี
ครับ
นะฮะก็คือกลุ่มของคุณอาพิเชษประเสริฐพร นะครับเขาก็มากับน้องสาวเขาอีกสองคนแล้วก็แฟนเขา ทีนี้ น้องเขาเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้เขาก็นั่งอยู่นั่งนั่งอยู่เหมือนว่า แต่คืนนี้อาผมเห็น เขาก็นั่งสั่นครับสั่นสั่นแล้วเหมือนว่าคนแบบจะร้องไห้อะครับ
อืม ครับ
ทีนี้อาผมเริ่มรู้แล้วว่าเริ่มท่าเนี่ยไม่ดีแล้ว ท่าเริ่มไม่ดีแล้ว พอเขาพูดเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้เขาพูดนะผู้หญิงคนนี้เขาพูดว่า เอ็กไม่นะเอ็กอย่านะ ขอร้อง อย่ามาสิงพี่นะ
อืม
อย่ามาสิงพี่นะเพราะว่าวันนี้คนเยอะ พี่อายคนเขาพูดอย่างนี้
ครับ
เพราะว่าพี่ผู้หญิงคนนี้เขาเห็นเหมือนเขาเป็นคนมีเซนส์นะพี่ตั้น เขาเห็นเอกอะเดินวนเวียนอยู่ในงานนะครับเดินอยู่ในศาลาที่สวดศพตัวเขาเองอะครับ
อืม อ้อ
ครับผมแล้วเขาก็บอกว่าไม่นะเอกอย่านะอย่ามาเข้าสิงพี่นะ คนเยอะพี่อายเขา
อ้อ
อาผมเนี่ยครับอาตุ้มเนี่ย น้องชายของคุณพ่อบรรหารศรีหอมหวนเนี่ยเป็นลิเกเหมือนกัน อาของเจ้าเอกเนี่ยเขาเห็นท่าไม่ดีเขาก็เลยคว้าพระแล้วก็ไปกอดคอผู้หญิงคนนั้น
ครับ อืม
ครับผมแล้วทีนี้ก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าเอกอะเหมือนพยายามจะมาสื่อ มาสื่อเพื่อมาสิงร่างเขา
ครับ
เพื่อเพื่อต้องการอยากจะบอกแค่ว่า ผมห่วงลูกผมมาก
อืม
ครับเขาเป็นห่วงลูกเขามาก
ครับ
แต่แต่ทีนี้ว่าพอพอคำ คำที่เขาพูดเนี่ยก่อนที่ว่าเอ็กจะมาเนี่ย อาผมเห็นท่าไม่ดีแล้วได้ยินคำพูดก็เลยแบบฟ้าผ่าเข้าไปก่อน แล้วก็ไปกอดคอผู้หญิงคนนี้ไว้อาเนาะ อาผู้หญิงคนนี้ไว้ แล้วก็เลยถามเขาก็เล่าให้ฟังเหมือนเอ็กมาบอกว่า มาร้องไห้ด้วยบอกผมเป็นห่วงลูกผมเขาเป็นคนที่รักลูกเขามากครับ
อืม
ใช่ครับ นี่แหละครับก็คือทุกคนก็เลยแบบตกใจแล้ว อาผู้หญิงคนนี้ที่มาจากลพบุรีอ่ะ เขาไม่เคยรู้เลยว่าเอกมีลูก
อ้อ
เพราะเอกไม่เคยบอกเรื่องลูกให้ใครฟังว่าเขาว่ามีลูกส่วนน้อยที่จะรู้ว่าเขามีลูก
ครับ
ครับผม นี่แหละครับมันเป็นเรื่องที่ที่อาจจะดูไม่น่ากลัวแต่ว่า
อืม อืม เข้าใจ
พวกผมพวกผม
อืม
พอรับรู้ได้แล้วก็กระเทือนใจมากครับ
ครับ
ส่วนมากเนี่ยก็จะมีเจอกันในฝัน
อืมน้อง
อย่างเช่น
อ้อ
น้องอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นสาวประเภทสองซึ่งเขาเป็นเพื่อนรักกับน้องเอกมาก
ครับ
ชื่อน้องปลั๊ก เขาเนี่ยออกเขาออกจากคณะไม่ได้เล่นลิเกเนี่ยไปประมาณปีกว่าได้ เขาจะเป็นคนที่เล่นกับเอ็ก ชอบกอดเอ็กชอบหอมเอ็กจูบกันแกล้งเล่นเป็นผัวเมียอะไรกันบ้างอย่างเงี้ยครับ
อืม
ปาก็โทรมาเล่าให้น้องสาวผมอีกคนหนึ่งฟังน้ำใส ปักฝันครับ ฝันว่าเอ็กกลับไปเข้าฝันปัก
ครับ
ไปชวน มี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 ปักมีคนขับรถแล้วก็มีเอ็กอยู่บนรถแล้วก็มีเพื่อนผมอีกคนหนึ่งน้องเจน เอ็กกลับไปชวนปักขึ้นรถบอกเดี๋ยวกูจะพาไปเที่ยว
อืม
แล้วปักก็ขึ้นรถ ปักขึ้นรถไปปุ๊บเอ็กก็นอนตักปัก อันนี้คือในฝันนะครับนอนตัก
ครับ
นอนตักปักแล้วก็คุยกันถามทุกสิบทุกสุขดิบว่าเป็นไงบ้างวะสบายดีไหม แล้วปักก็เอามือลูบหัวเอ็ก แล้วปักก็ไปสะดุดกับตรงช่วงหน้าผากครับเหมือนกับว่าไปลูบเจอรอยเย็บที่ว่าน้องผมเย็บอะครับ
อุ๊ย
แล้วปักก็ถามว่าเอ็ก
อ้อ
หน้าเป็นไรไปโดนอะไรมามีรอยเย็บ มึงเจ็บไหม น้องผมตอบตอบปักในฝันว่า ไม่เป็นไร กูไม่เจ็บ แล้วก็พาไปพาไปจอดที่ห้างห้างหนึ่งแล้วเอ็กก็ปักกำลังจะลงเอ็กบอกว่ามึงไม่ต้องลงมึงรอกูอยู่นี่ มึงรออยู่ตรงนี้ แล้วเอ็กก็ไป แล้วเอ็กก็กลับมา แล้วก็พาขึ้นรถไปอีกครับผมพาขึ้นรถไปอีก จนมาถึงที่วัดพาปักมาที่วัด ที่ว่าสวดเขาอะครับ
เหรอ
ครับ ปักบอกว่าลงไปเนี่ย พอลงไปเนี่ยปักบอกทุกอย่างนี่สวยมากวัดสวยมาก แต่ในรถจะมีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งชื่อเจนปักบอกว่าพอถึงวัดปุ๊บเนี่ยไอเอ็กอะวิ่งวิ่งขึ้นไปไปหลบไอเจนบนหอระฆังเหมือนเล่นซ่อนแอบอะเจนเพื่อนผมอะครับ
อ๋อ ครับ
นี่แหละครับแล้วคือเขาไปบอกเขาไปบอกกับปักทั้งที่ปักก็อยู่ไกลแล้วปักไม่รู้หรอกว่าเอ็กอะเย็บตรงไหน
อืม
ในฝันก็แบบคือรูปไปเจอรอยแผลเย็บ เย็บมาถึงนี่ตั้งแต่หน้าผากมาถึงปลายจมูกแบบเย็บเยอะมากครับ
ครับ
ครับผม นี่ก็คือเรื่องที่เขาไปเข้าฝันแต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่ไปเข้าฝันน่ะน้องออกไปบอกว่า
อืม
เอ่อขอเข้าไปหาได้ไหมคิดถึงอยากเข้าไปกอด บอกให้เขา ให้พี่เข้าไปหาได้ไหมแล้วคนเนี้ยเขาบอกว่าเข้าไม่ได้ไม่ให้เข้าคือเขากลัวไงครับ
อืมอืม
พอจบคำเนี้ยเอ๊ะก็ไปในฝันเข้าไปนอนกอดเขา บอกว่าคิดถึง แล้วพอประมาณตีสามกว่าเกือบตีสี่ พูดทิ้งท้ายคำว่า เดี๋ยวพี่จะกลับมาหาใหม่
อืม
เนี่ยครับคือเรื่องทั้งหมดที่ ที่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 เจอที่วัดกับที่คนเจอในฝันสองเรื่องครับ
อืมแล้วตัวสจ๊วตเองเนี่ยมีมาเข้าฝันหรือว่าเจออะไรแปลกๆบ้างไหม
ผมยังไม่เจอเขาไม่มาเขาฝันครับเพราะแต่ว่าผมมาบอกกับน้องผมตลอดว่าเอ็ก ถ้ามึงเหงา มึงมาหาพี่ได้มึงมาหากูได้ผมกับเอ็กซ์แหละเขาเป็นเป็นเขาเป็นรุ่นน้องแต่ผมจะพูดมึงกูกันตลอดมาตั้งแต่เล็กแล้วเราก็เลยไม่ถือสากัน
อืม ครับ อืม
ถ้ามึงเหงา มึงมาหากูนะ มึงจะมาสภาพไหนก็ได้มาแบบไหนก็ได้กูไม่กลัว
ครับ
ขอให้มึงมาหากู
อืม
แต่ที่มีเรื่องแปลกก็คือวันที่ผมไปไปเชิญวิญญาณน้องผมอะ
อ้ออ้ออ้อจะถามเรื่องนี้อยู่
ผมเป็นคนไปเชิญเองครับผม
ครับ
น้องผมเนี่ย ต้องขอประทานอภัยนะครับน้องผมเนี่ยเป็นคนสูบบุหรี่ครับ
อืม
แล้วการสูบบุหรี่ของน้องผมเนี่ย เขาจะไม่เอาบุหรี่มาคีบที่มือเขาจะเอานิ้วโป้งนิ้วชี้จับตูดบุหรี่แล้วก็สูบ
อ้อ
แล้วเขาเป็นคนที่ชอบสูบบุหรี่แบบซื้อแรงๆ
ครับ
ตรงที่เขาตายอ่ะพี่ผมไปช่วงประมาณสัก ตีสี่กว่าเกือบตีห้าเพราะผมผมได้ได้ได้รับคำแนะนำบอกว่าให้ไปเชิญวิญญาณเอ็กช่วงเวลาที่เขาเสีย
คือ อืมครับ
ผมก็ไปรอเวลาแต่ก่อนจะถึงรอเวลาจะถึงเวลาตีห้ายี่สิบอะครับ ผมก็เอาบุหรี่จุด จุดแล้วก็วางไว้กับก้อนหินตรงที่เขานอนปล้ำตายเลยพี่
อืมอืม
บุหรี่อ่ะมันไม่มีอะไรกั้นอ่ะอยู่บนก้อนหินก้อนเล็กๆอะพี่
ครับ
รถเมล์วิ่งอ่ะพี่ว่าลมมันจะต้องสะท้อนกลับมาแรงไหมบุหรี่ผมว่าบุหรี่มันต้องปลิวนะ
อ้อมันเบา
พี่ บุหรี่มันไม่ปลิวมันนิ่งเลยอ่ะ รถเมล์ผ่านไปฟุบ มวนแรกกับบุหรี่ไม่ปลิวผมเอา งงดิผมงง งงกับอึ้ง พี่เชื่อไหมจุดไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะ เหมือนไฟมันเหมือนไฟมันมีคนดูดบุหรี่เหมือนมีคนดูดบุหรี่เหมือนคนกระหายบุหรี่อ่ะพี่
ครับ
ไม่เกินสี่ทีบุหรี่หมดมวนเลยอ่ะ ไฟแดงฟืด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  แต่ว่ามีคนอ่ะที่ไปด้วยอ่ะถ่ายคลิปไว้ ถ่ายคลิปบุหรี่ไว้แต่ว่าผมยังไม่ได้ให้เขาส่งมาให้ผม
อืม ครับ
บุหรี่ก็ไม่ปลิวแถมหมดไวด้วยสองมวนอ่ะสองมวนแรกก็หมดไวมากอ่ะ
อืม
ครับผม แล้วพอผมเชิญเชิญพอถึงเวลาเชิญวิญญาณน้องครับผมก็ตะโกนเอ็กซ์ นายสราวุธ ไปรถทะเบียนคันนี้นะพี่ขับคันนี้ มึงต้องมาคันนี้อย่าไปคันอื่นผมก็สั่งคนอื่นว่าคันอื่นที่กลับบ้านไม่ได้ไปวัดอย่าเรียกเอ็กซ์กลับไปด้วยให้ทุกคนบอกเลยทะเบียนทะเบียนนี้ให้เอ็กซ์ตามพี่ไปให้ถึงวัด
ครับ
แล้ววัดเนี้ยผมไปเล่นลิเกมาก็หลายรอบ ผมไม่เคยหลงครับ แล้ว ผมขับรถ เลยวัดเฉยเลยพี่
อืม
เลยทางเข้าวัดไปเฉยเลยอ่ะ
อืม ๆ
แล้วเลยไปกลับไกลมากเลยอ่ะเลยเข้าไปกลับ กลับไปไกลมากเลยกลับมาแล้วระหว่างนั้นผมไลฟ์สดไปด้วย
ครับ
แล้วผมเพิ่งมารู้มีคนผมไม่คิดอะไรเลยตอนที่เลยนึกว่าเป็นความผิดเรา
อ้อ อาจจะงัวเงีย อะไรอย่างงี้เนาะ อ้อ
ทีแรกผมคิดว่าเออผมมาแบบว่า เอ้ยกูเหม่อ ใจกูลอยอะไรหรือเปล่าวะกูเหม่ออะไรหรือเปล่าคิดถึงแต่น้องหรือเปล่า
อ้อ
แต่ผม วัดนี้ผมไม่มีทางที่ผมจะเลยทางเข้าวัดได้อะพี่
ครับ
แล้ววันนี้มี เอฟ ซี อยู่คนหนึ่งครับเขามาพูดถึงเรื่องที่ว่าผมไลฟ์สดตอนที่เขาเชิญวิญญาณน้องอ่ะ
อืม
เขาบอกจวด พี่อ่ะเห็นเองไลฟ์สดตอนที่เชิญวิญญาณในเอกอะพี่ขนลุกเลยนะเว้ยแล้วพี่ก็เขาก็พูดกันอ่ะพูด บอกทำไมพี่ขนลุกอะไร ผมอยู่บนรถผมยังไม่ขนลุกเลย เขาบอกอ้าว มึงจำไม่ได้เหรอ ใครเวลาไปงานหรือขับรถไปไหนชอบหลงชอบเลยมากที่สุด
อื
ผมบอก ไอ้เอ็กไง
ม
ก็บอกเออนั่นไงวัดเนี้ยมึงมากี่รอบแล้วมึงเคยหลงไหมไม่เคยมึงเคยเลยไหมไม่เคย ก็นั่นไง
อืม คือมันเป็นเหมือนคาแรกเตอร์ของน้องเขา
ใช่ครับเขาบอกเหมือนแบบเหมือน character ของเอ็กซ์แบบ ผมก็เลยเออเฮ้ยเออใช่เว้ย
โอ้โฮ คือมัน คือมันเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า เขามากับเราจริง ๆ เขาน่าจะอยู่บนรถ
ใช่ครับ ครับ
อืม
แล้ววันนี้ก็มีคน เอ่อได้กลิ่นได้กลิ่นเอ็ก จนน้องเขาโพสต์ผมถามว่ามีอะไรมีอะไรโพสต์เฟซมีอะไรเขาบอกไม่ต้องมาไม่ต้องห่วงแล้วไปสบายเถอะอะไรเงี้ยทุกคนอโหสิทุกคนเข้าใจหมดแล้ว
คือ อ้อๆ ครับ
เอ็กไปเหมือนเขาไปหาเขาไปเอากลิ่นไปให้เขารู้อะ เอฟ ซี ครับ แล้วพวก เอฟ ซี บางคนเขาก็คือแบบว่าสนิทกับเอ็กมากเอ็กเป็นคนที่สนุกสนานชอบแย่อะไรเงี้ย
อ้อ
ครับผม
คือเป็นกลิ่นน้ำหอม งี้เหรอ?
กลิ่นตัวกลิ่นน้ำหอมกลิ่นมาน้ำองค์น้ำฟันมาเต็มไปหมดเลยครับเขาบอกเงี้ย
โอ้โฮ อ้อ ๆ ๆ ๆ
จนทุกคนกลัวพี่แต่ว่าคือน้องผมอ่ะก่อนตายอ่ะวันนั้นอ่ะก็คือผมไม่คิดว่ามันจะเป็นลางบอกเหตุไง
อืม ๆ
วันสุดท้ายที่เล่นลิเกกับเขาเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบตบหัวผมพี่ตั้น
ครับ
ตบตบเขาชอบตบแต่ผมก็เป็นคนที่ยอมน้องไงผมเพราะผมรักมันมากไงแล้วก่อนตายวันนั้นอ่ะเขาเดินมาถึงจากไหนไม่รู้ว่าลิเกไม่ทันเล่นเลยผมเห็นแล้วมันเดินเข้ามามันต้องตบผมแน่ผมก็ผมก็ฉะหัวออกผมไม่ให้ตบบอกอะไรเอ็กซ์มึงจะตบกูตั้งแต่เย็นเลยเลยประมาณเนี้ย
อืม
มันมันก็เดินมาบอกจวดวันนี้กูไม่รู้เป็นไรวะกูอยากตบมึงวะกูขอตบมึงได้ไหม
อื้อฮือ
ผมก็บอกเอ็กซ์มึงวันนี้มึงไม่ยังไงมึงมีมารยาทเนี่ยมาขอกูตบมารยาทดีเนาะทุกทีตบไม่เคยขอตบเผลอก็ตบเผลอก็ตบอะไรเงี้ยเอาอยากตบมึงตบเลยพี่เชื่อไหมทั้งคืนวันนั้นเล่นลิเกทั้งข้างหลังทั้งข้างหน้ามันตบผมไม่หยุดแล้วตบมากกว่าผิดปกติอ่ะผมไปนั่งตรงระนาดมันก็ตบแล้วหลานเอกอะน้องไอซ์ยืนอยู่คู่กับน้องเอกตอนที่ตบผมอะผมก็เลยหันไปคุยกับไอซ์ว่าไอซ์ถ้าเกิดกูสวนลุงลงไปทีนึงเนี่ยมึงจะทำยังไงแล้วผมก็ไปมองหาเป็นมองหน้าเจ้าเอกฮะเอกถ้าเกิดกูอยู่ดีกูโมโหกูทนไม่ไหวมึงตบกูมากแต่กูสวนมึงมึงจะทำยังไงเอกบอกว่าก็ไม่ทำไงกูก็ไม่สู้ไงมึงพี่กูกูรักมึงทำไมกูขอตบแค่นี้มึงให้กูตบไม่ได้เหรอเดี๋ยวกูก็ไม่อยู่ตบมึงแล้ว
อืม หือ พูดประโยคนี้ออกมาเลยเหรอ?
พูดประโยคนี้ออกมาเลยพี่เดี๋ยวกูก็ไม่อยู่ตบมึงแล้วแล้วผมก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรไงพี่ไม่ได้คิดอะไรเลย
อืม อือๆ
แล้วก็มีน้อง เอฟ ซี คนหนึ่งเขาชอบเอาของมาขายไงมาขายที่โรงลิเกอะไรเงี้ยชื่อหนิงหนิงวันนี้มึงมีอะไรมาหลอกขายกูอีกอะมีอะไรรีบมาหลอกขายกูนะก่อนที่กูไม่ก่อนที่กูจะไม่อยู่ให้มึงหลอกขาย
โอ้โฮ
แล้ววันนั้นหลังจากเลิกลิเกก็ไม่ผมก็ไม่คิดอะไรก็กลับบ้านก็ไม่คิดมันจะเป็นลางด้วยอะพอตีห้ากว่าแล้วรู้ว่าน้องตายผมช็อกมากครับ
อืม
ผมช็อกมากเลยผมพยายามแบบคือผมเคยเสียน้องผมมาคนหนึ่งแล้วก็เป็นลิเกคณะเดียวกันเหมือนกันอันนั้นก็ตายตายตายแบบผมรับไม่ได้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็มาเสียตัวเอกอีก
คนนั้นถ้าพี่จำไม่ผิดน่าชื่ออะไรนะ โอเด้งนะ
โอเด้งอะครับที่โดนแทงตายครับ
อืม ครับ
นั่นแหละครับ
อืม คือพี่ก็ ไม่รู้จะสรุปยังไงเหมือนกันนะได้แต่บอกว่าพี่เป็นตัวแทนทีมงาน The Shock นะแสดงความเสียใจด้วยจริงๆคือพี่เองเนี่ยมี
ครับ
Facebook ของสจวตพี่เนี่ยเห็นทุกโพสต์พี่ก็ดูไลฟ์นะแต่พี่เนี่ยพูดตรงๆมัน มันไม่มีปุ่มไหนใน Facebook ที่มันจะกดแล้วถ่ายทอดความรู้สึก ไอ้ปุ่มล่าสุดที่ออกมาว่ามันเป็นเอ่อกอดหัวใจอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่ากดไปมันก็ยังเป็นการ์ตูนอยู่ดีพี่ก็ได้แต่อ่านคือจะคอมเมนต์อะไรมันก็เข้าใจความรู้สึกอ่ะพี่ก็เห็นทุกทุกโพสต์ทุกคอมเมนต์เพราะตอนนี้สจวตจะโพสต์รูปน้องพูดถึงน้องบ่อยมาก พี่ก็อ่านแล้วก็สะท้อนใจรู้สึกแบบเออเข้าใจอ่ะแต่เราก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไร
ครับ
จริงๆนะพี่เห็นทุกโพสต์จริงๆไม่รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะอ่ะ
ครับ
ทีนี้อ่ะพอจบเรื่องราวทั้งหมดแล้วกันนะ ที่เป็นเรื่องนี้ทีนี้พี่ถามนิดนึงแล้วกันเรื่องของคดีความก่อนตอนนี้มันอะไรยังไงถึงไหนแล้ววะ
ครับ เออคดีความอ่ะ คือตอนนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าผมรู้แค่อย่างเดียวว่าคนที่ชนนะครับ ก็สวดเมื่อคืนคืนที่สามแล้วนะพี่ตั้นก็ยังไม่เห็นมีมาติดต่อมาไหว้ศพมาขอขมาอะไรเลยครับ
อืม อืมอ่ะงั้นก็ว่าเป็นเรื่อง
แต่ก็ไม่โกรธเขาอันนี้คือผมไม่โกรธเขาอยู่แล้ว
เออเพราะพี่
เขาอาจจะมีมีเหตุผลส่วนตัวเขาที่เขายังไม่มาก็เรื่องของเขา
เออเพราะว่าพี่เนี่ยไปดูในคลิปที่เป็นอุบัติเหตุเหมือนกันก็คือไม่รู้นะนี่พูดเป็นกลางว่าจริงๆมันก็มืดจริงๆ
ครับ
แต่ไม่รู้
มืดที่มืดมากตรงนั้นอ่ะ
อ๋อมันมืดจริง
มันมันดันไปไปไฟสองทางไอ้เสาสูงสูงอ่ะมันเสียหมดเลยสี่ตัวติดกันเลยอ่ะ
ๆอืมเห็นในคลิปแล้วคือขนาดต่อนที่ชนยังไม่เห็นว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นเลยด้วยซ้ำ
ใช
จากกล้องวงจรปิดคันสุดท้ายที่ไปชนตามไปชนอ่ะนะ ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นเขาเรียกว่า
ครับ
ถึงคราวที่หมดอายุขัยหมดเวรหมดกรรมอ่ะน้องน่าจะไปสู่สิ่งที่เขาเรียกว่าภพภูมิที่ดีไปสู่สิ่งที่มีความสุขกว่าเราก็ได้แต่คิดแบบนี้แล้วกันนะ
ครับ ใช่พี่แต่มันคือมันน้องผมมัน
คน
มีมันไวไปไงผมก็เลยแบบทุกคนเลยรับไม่ได้แล้วเล็กอย่างหนึ่งคือเอ็กอะ
อืมเข้าใจ
เป็นคนที่ชอบทำบุญมากอะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวชวน
อืม
เอฟ ซี ไปซื้อระฆังถวายวัดเดี๋ยวไปขัดห้องน้ำวัดเดี๋ยวถวายเงินไปช่วยเด็กกำพร้า
ครับ
แล้วก็คนตำรวจที่เสียชีวิตเนี่ยครับ พระท่านเขาพูดว่า ไม่ คือดวงเขากับดวงของคุณอาตำรวจดาบตำรวจตีเนี่ย เหมือนเขาว่าเขาทำบุญหรือเวรกรรมคู่กันมาจนต้องมาจบชีวิตตรงนั้นพร้อมกัน
อืมก็
ใช่ครับ
คือยิ่งน้องชอบทำบุญน้องชอบเขาเรียกว่าช่วยเหลือคนเนี่ยก็เท่ากับว่าน้องเขาสั่งสมบุญเต็มที่แล้วล่ะ
ใช่
ก็ถึงเวลาที่เขาเรียกว่าชดใช้กรรมหมดคือคนที่อยู่เนี่ยคือคนที่ชดใช้กรรมคนที่ไปก่อนคือคนที่หมดกรรม
ใช่ครับ ครับ
ก็ได้แต่บอกว่าน้องเนี่ยน่าจะไปสู่ภพภูมิที่ดีไปสู่สุคติแหละ นะคนที่ยังอยู่ก็สู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้นะ
ครับ
ทีนี้พูด
ครับผม
มาต่อถึงเรื่องว่าใครที่อยากจะไปร่วมงานศพไปร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวเอกชัยราชันเนี่ย สามารถไปได้ที่วัดไหนอะไรยังไง แล้วก็มีพิธีการถึงวันไหน
ครับก็ตอนนี้นะครับศพน้องเอ็กซ์นะครับตั้งสวดอยู่ที่ วัดแจ้งสิริสัมพันธ์นะครับ
ครับ
ข้างๆโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
อืม
นะครับข้างๆโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า สวดถึงวันที่เก้าครับผม
ครับ
ครับสวดถึงวันที่เก้าแล้ววันที่สิบ ก็ประชุมเพลิงเผาน้องเอ็กซ์ และตอนกลางคืนมีมหกรรมลิเก
อืม
ไว้อะไรให้กับน้องเอ็กซ์ครั้งสุดท้ายครับ
ครับ อ๋อ ถ้ามีโอกาสนะ วัน วันที่เก้า พี่ถ้าไม่ติดอะไรเนี่ย พี่น่าจะไปหาที่ ที่วัดนะ ขออนุญาตละกันเดี๋ยวพี่ดู
ได้ครับพี่ต้านยินดีเลยครับ
เออ พี่ขอดู
ยินดียินดีพี่ๆเลยครับ
ขออนุญาตดูเวลาก่อน ครับ น่าจะเป็นตัวแทนทีมงานแวะไปแหละ
ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าน้องเหมือนเป็นฮีโร่จริงๆ คือเสียชีวิตจากสิ่งที่กระทำดีอะนะ
ครับ
เราก็อยากจะ
แต่แต่แต่ผมขอพูดนิดนึงครับ
ยกย่องน้อง ครับ
เจ้าเอกอะ มีก่อนที่เขาจะเสียชีวิตอะมีคนอะทักเขาแล้ว
อืม
ว่าเดือนนี้ทั้งเดือนอะ เอกอะดวงชะตาขาดนะ
อื
มีคนทักเขาว่าสองคนเนี่ย
ม ครับ
ตรงกันเลยอะ
อืม
ว่าเดือนนี้เอ็กชะตาขาดนะ ดวงเองอะขาดสุดเลย เลิกงานเข้าบ้านแล้วอย่าออกไปไหน
อืม ครับ
แล้วเขาก็ เหมือนว่าเขาเลิกงานแล้วเขาก็ออกไปรับ เพื่อนสาวแฟนสาวเขาเอามากินข้าวจนไปประสบอุบัติเหตุนะครับ
อืม ก็เขาเรียกว่าเรื่องของบุญของกรรม เรื่องของชะตาชีวิตบางทีมันก็ ไปห้ามไปฝืนมันไม่ได้นะ
ครับก็เดี๋ยวฝากเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆพี่ๆที่ฟัง
อ๋อ ครับ
รายการเดอะช็อคสักนิดนะครับว่าการที่เราจะมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่อยู่บนโลกเดียวกันนั้น มันเป็นเรื่องที่ดีไม่ผิดและทำไปไม่ต้องอายใคร
อืม
แต่การที่เราจะทำความดี
ครับ
เราต้องนึกถึง เรื่องความปลอดภัยของตัวเราด้วยอย่างน้อยๆก่อนที่จะลงไปช่วยเขาหรือลงไปแล้วเราหาอะไร กั้นให้มัน ไกลหน่อยให้เห็นว่ามีประสบอุบัติเหตุ
อืม ครับ ถูกต้อง
ครับอย่างอันเนี้ยคือไฟพี่ตำรวจเขาก็โดนชนท้าเออมันไม่มีไฟอะไรบอกเตือนเลยครับ และอย่างหนึ่งรถน้องผมก็ดันไปจอดข้างหน้ารถพี่ตำรวจแล้วรถพี่ตำรวจเขาเสียหลัก
อืม โอ้สีดำ
ไฟท้ายเขาก็แตก
รถเขาสีดำด้วย อืม
ใช่ไหมครับพี่ไฟท้ายเขาก็แตกแล้วจนไม่มีไฟข้างบนโป๊ะสี่ดวงก็มืดดับหมด
อืม
แล้วไฟฉายอันเล็กๆนิดเดียวอ่ะน้องผมไปยืนบนหลังรถตำรวจอ่ะมันก็คนมาไกลๆมันก็มองไม่เห็นหรอกพี่ไฟฉายนะ
อืม ครับ
ครับก็ขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองไว้ด้วยแต่การทำความดีช่วยเหลือสังคมถือว่าดีแล้วครับ
อืม ครับ
ครับ
อ่าก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ ยังไงทิ้งท้ายเป็นกำลังใจให้นะ
ครับผม
สู้ๆ มีอะไรให้ทีมงานเดอะช็อคให้ครอบครัวเดอะช็อคช่วยหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยติดต่อมาได้นะ
ได้ครับพี่ครับ
สู้ๆนะสจวตนะ
ครับ
พักผ่อนเยอะๆล่ะ รักษาสุขภาพด้วยเราอะ
ช่วงนี้นอนน้อยกินก็น้อย
อ๋อนะยังไงรักษาสุขภาพด้วยนะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากนะครับคืนนี้นะสจวตนะ
ครับ ครับผม ครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ